ไป
ไปดู โบราณสถานวัดช้างน้ำ โอ้
จริงๆร้านกว้างดีเนาะ ร้านแบบ ม่วนดีอะถ้าหน้าหนาว <laughs> เพราะว่าข้างนอกมันจะร้อนไง
หน้าหนาวร้าน บรรยากาศดีแล้วเข้าไปดูโบราณสถานทางนี้จาก เมื่อกี้ถ่ายซีกนี้ละ ส่วนใหญ่เป็นต้นงิ้ว เป็นต้นที่ไอเอ็มชอบมาก
อ๋อโอเค
ปกติเป็นคนชอบต้นงิ้ว แตะได้ไหม
เออน้องสงสัยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วว่าต้นมีหนามนี่มันคือต้นอะไรอันเนี้ยกคือต้นงิ้ว
บอกต้นงิ้ว อะไรนะ
อ๋อ
ถ้าดอกมันงาม
ต้นงิ้วมันมีหนาม
ถึง ต้นงิ้วมันมีหนาม
แต่ถ้าดอกมันงามไอ้ก็จะขึ้น
แต่ถ้าดอกมันงามอ้ายก็ตึงจะขึ้นนะคะ เนี่ยนะคะต้นงิ้ว
หน้าคนชอบปีนต้นงิ้ว แป๊บนึง ไปเลย
ชาวล็อกมาเล่นสเก็ตครับ ครับผม ขออนุญาต landing
สวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหนครับเนี่ย หางดงเนี่ยแหละครับ หางดงเหรอครับ อืม เคยมา ลองดูดูแล้วรอบหนึ่งแต่วันนั้นมีงานจักรยานนะ
อ่า <laughs> ครับพี่
แต่เล่นก่อนเลยพี่เอาตับสบายก่อนเลยพี่ สนับสนุนสถานที่อย่างเดียวนะครับที่นี่
อ๋อ โอเค
ขนาดไทยโคตรเอาตัวนี้มาเล่น อ่าถึงแล้วครับอันนี้ที่ไหน
ซีฟาคาเฟ่
ซีฟาคาเฟ่ ไปลงดีกว่า อุ๊ยเชี่ย โอ้ โอ้ เข้าไหนครับ อืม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  อืม ทางเข้า โอ้ โอ้ นี่สิ
มีชาพีชไหมคะ เอาชาพีชค่ะ
เอาเป็นชา
เอาเป็นชาพีชปั่นได้ไหมคะ
อ๋อ
ได้ไหม
ครับผม
โอเค
ถ้าปั่นต้องใส่แบบได้อยู่ครับ
โอเคได้ค่ะ
สี่เอ็ดไปไหน
อะ
สี่เอ็ดไปไหน
ตังมีตัง
อืม ใช่ตัง
เธอไปนั่งข้างนอก
เอองั้นเดี๋ยวนั่งนอก
ใช่รอกาแฟ หัวหน้าเรา
นี่คือประวัติ อะไรวะวัดช้างน้ำ ตรงไหนวะ เน็ตวัดช้างน้ำอยู่ตรงไหน ไม่รู้
อ้าวน้องนิ้งเหรอสวัสดี
อ้าวสวัสดีค่ะ
ลูกบ้านมาวันนี้ร้านปิด อืม
แล้วแล้วเราก็เจอกันอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะไปดูไอ้ สวนแคคตัส ข้างนอกนะครับ หิวไหมน้องเน็ต น้องเน็ตหิวไหม
หิว พระเอก จ่ายตังค์แป๊บนึง ไปเอาทิชชู่ซื้อรถกันแม่ถุงมาเลย
เจ้า อืมอร่อยครับ อร่อยดี
อย่างปั๊มน้ำมันดังตลอดที่ว่าที่เข้าไปมีกระเป๋าลงตามข้างนอกได้
ชม
ถ้าไอ้ปั๊มน้ำ ห้องร้องมากเลย
เดินมานะครับต้นแรกที่ผมสังเกตเห็นนะครับก็น่าจะเป็น กระบองเพชรกลุ่มของถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นยูโฟเบียนะครับเป็นแคคตัสที่มียางนะครับผม ใช่แล้วนะครับดูเป็นกอมากเลย เดินมาอีกนิด อ่าต้นเตี้ยๆก็ จะเป็นพวกอากาเว่นะครับเป็นพวกไม้ใบ ที่ค่อนข้างจะแข็งและปลายแหลม เดินมาอีกนิดอ่ากลมๆเนี่ยนะครับถ้าเป็นแถวบ้านเราก็จะเรียกว่ามิกกี้เมาส์ครับเพราะมี ใบที่คล้ายหูของมิกกี้เมาส์นะครับผมก็เขาจะเรียกว่าโอพันเทียนะครับต่อไปก็จะเป็นถังเงินกับถังทองนะครับเป็นกระบองเพชรแล้วถ้าเดาไม่ผิดไอ้ต้นที่ตรงๆนี่ก็น่าจะเป็น สายพันธุ์ แคคชีซีริอุสนะครับผม ถ้า พูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เดินมาอีกนิดก่อนเนี่ยนะครับอ่า ยูโฟเบีย ยางเขาจะอันตรายมากนะครับเวลา มียางก็จะ อย่าให้เข้าตาไปโดนผิวนะครับต้นนี้ใหญ่มากครับ สายพันธุ์โอพันเทียใหญ่มากครับ เลยมาอีกนิด ก็เนี่ยแหละครับผม แท็กซี่ซิลิอุสนะครับ พูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับอ่า เมื่อก่อนเขาจะเรียกว่า มาดากัสการ์ปาล์มนะครับถ้าผมเดาไม่ผิด เป็นสายพันธุ์พาชิโพเดียมนะครับเท่าที่ผมรู้จัก แต่ส่วนรายละเอียดคงไม่ลงลึกแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้จักเยอะสักเท่าไหร่ ถังเงินถังทองต้นนี้ใหญ่มากเป็นกอที่ใหญ่จริงๆครับเท่าที่ผมเคยเห็นมา นี่ครับโอ้ต้นนี้สวยครับผมพาชิโพเดียมนะครับส่วนจะเป็นสายพันธุ์แยกย่อยอย่างไรนี่ก็ ต้อง แต่ที่ผมสังเกตนะครับนี่ครับ นี่เป็นใบด่างนะครับน่าจะเป็นต้นงิ้วด่าง โอ้หายากครับต้นงิ้วด่างหนามเขาใหญ่มากเลย เดินเข้ามาเรื่อยๆครับ ก็เป็นต้นไม้ที่หายากนะครับและนี่ก็น่าจะเป็นไม้อิ่ม น้ำนะครับ จะเป็นชวนชมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับเดินเข้ามาครับ อุ้ยเนี่ยครับหนาม อลังการงานหนามเหลือเกิน เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับส่วนแปลงนี้ น่าจะเป็น แคคตัสอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ น่าจะเป็นพันธุ์เกลียวสว่างนะครับเท่าที่รู้จักมา เขาน่าจะเพาะไว้ เพื่อขยายพันธุ์นะครับ ส่วนตัวนี้นี่ไม่แน่ใจเลยจริงๆครับ ไม่แน่ใจครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ข้างในเป็นอะไรนะโบราณสถานชื่อวัดอย่างก็
ช้างน้ำ
วัด
ไม่รู้นะเมื่อกี้อ่านมา
วัดช้างน้ำ โอเค ไป ไปดูกัน
ไป
ไปดู โบราณสถานวัดช้างน้ำ โอ้
จริงๆร้านกว้างดีเนาะ ร้านแบบ สวยดีอะถ้าหน้าหนาว เพราะว่าข้างนอกอาจจะร้อนไง
หน้าหนาวร้านบรรยากาศดีแล้วเข้าไปดูโบราณสถานทางนี้จ้ะ ข้างในนี่เขาเป็นโรงเรียนสอนทำกาแฟนะครับ สนใจก็ เรียนเชิญได้เลย
เสียวอ่ะ ออกมาเขาจะกินจริงจังเลย
ใช่ ส่วนนี่ อ๋อหมด
น่าจะน่าจะเดินได้ไปข้างนอก
ใช่ นั่นไงที่เราไปกลับรถอะ ตรงรถสีขาวอะที่เราไปกลับรถกลางคืนอะ
อ๋อ
อ่า
หมอนทองขี่จักรยาน
ใช่
จักรยานอยู่กอก
ใช่
วัด
ช้างน้ำ
<laughs> เสือเสือเสือบุก
วันนี้ไปห้องน้ำแล้ว
เออมันอยู่แค่นี้แหละเขาไม่ให้เข้าไป ข้างใน
ใช่ จริงๆร้านกาแฟเพิ่งก็ชิดอะนะ ถ้าเป็นถ้าเป็นเด็กซนก็จะข้ามไปแล้วแหละ แต่เราไม่ซน ตรงนั้นนะคือประตูวัด อืม ที่นี่ตำบลอย่างก็ ใช่เหรอ
ใช่
ตำบลสันสันพวานอำเภอหางดง
ไม่ก็ต้องอ่านป้ายนะ จะเดินออกทางนู้นก็ได้
ไม่เอาฉันเดินมาแล้วรอบ
อ๋อ แต่อยากเดินขวาเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นกล้องแล้วอะ ตอนนี้เราจะไป
เดี๋ยวเราจะไปลานสเก็ตกันต่อ เป็นมาเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้ถ่ายซีกนี้ละส่วนใหญ่เป็นต้นงิ้ว เป็นต้นที่ไอเอ็มชอบมาก
อ่าโอเค
ปกติเป็นคนชอบต้นงิ้ว แตะได้ไหม
เออน้องสงสัยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วว่าต้นมีหนามนี่มันคือต้นอะไรอันนี้ก็คือต้นงิ้ว
บอกต้นงิ้ว อะไรนะ
อ๋อ
ถ้าดอกมันงาม
ต้นงิ้วมันมีหนาม
ถึง ต้นงิ้วมันมีหนาม
แต่ถ้าดอกมันงามไอ้ก็จะขึ้น
แต่ถ้าดอกมันงามอ้ายก็ถึงจะขึ้นนะคะ เนี่ยนะคะต้นงิ้ว
หน้าคนชอบกินต้นงิ้ว
มันไม่ใช่ต้นงิ้วธรรมดาคุณแม่มันเป็นต้นงิ้วด่าง
อ๋อเหรอ
อ่านี่ไงต้นงิ้วด่างนะครับ ไม่ใช่ต้นงิ้วธรรมดาครับ
เดินไปสวนนู้นเลยหรือยัง ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่า
แต่ไปเหอะ
แต่ไป <laughs> ไม่มีอะไรหรอกแต่แต่ไปเถอะ อืม อืออือ ดูเดียว อืม อืมเรียนเรื่องสิ่งนี้
เจ้า
เจ้า โอเค เบียร์ค่ะ เบียร์
ครับ
เอากล้องมือถือไหม
ไหน
ป้ายมันเขียน อ่ะว่าชีชีวิน
มาถึงแล้วที่นี่ที่ไหนเนาะ House of
House of No Star เหรอ
ใช่
อืม
No Star
หรือว่าเขาจะออกเสียงอยากออกเสียงว่า No Star ไม่ No Star
บ้านนี้ไม่มีดาว ใช่ไหม
จ้ะ
อันเหรอ
เอาปิดประตูให้ผมหน่อย
มา
โอ้หน้าตัวเองตกใจ แป๊บนึง ไปเลย
ชาวล็อกมาเล่นสเก็ตครับ ครับผม ขออนุญาต landing
ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหนครับพี่
หางดงเนี่ยแหละครับ
หางดงเหรอครับอืม
ครับ เคยมา ลองดูดูแล้วรอบหนึ่งแต่วันนั้นมีงานจักรยานนั่น
อ๋อ อ่า <laughs> ครับพี่ แต่เล่นก่อนเลยพี่เอาตับสบายก่อนเลยพี่
สนับสนุนสถานที่อย่างเดียวนะครับที่นี่
อ๋อ โอเค
อ่า
นี่ โอ้ยเข้าท่านะเนี่ย เอ้ย ดีอ่ะ
ว่าขันหลายทีแล้ว ก่อนเล่นก็ขันกันก่อนนะนะครับ
ไอ้ยมีเบียร์ตัวอ่ะเปิดเราเปลี่ยนเปิดเบียร์กินรอตัวได้หรอ
ได้
พี่มีเบียร์
มีครับผม
เรียวไหม
เดี๋ยว มีอาหารอะไรด้วยพี่เดี๋ยว
กินก่อนนะ
กิน
เชฟมาหกโมง
เหรอ ไม่น้องเดี๋ยวน้องกินเบียร์รอตัวไงตัวก็เล่นไปดิ
กินกินก่อนนะ เออ
ได้เลยครับ
ค่ะ
เอาเบียร์เรโอนะครับ
ค่ะ ดูเขาท่าเนาะ มาแบบได้มีความรู้สึก feel นี้นานแล้วอะแบบเพลงอย่างเงี้ย ดูตั้งใจเนาะ แต่ว่ามันย้อนแสงนะ น้องขอถ่าย
ก็ประมาณว่าสิบปีเต็มๆไม่เคย
น้องขอ ถ่ายว้าว
อ่า ลักษณะจะมีหัวแตก
แต่ตะกี้ได้นะช็อตขึ้นมาไม่แค่ทะลองไหมล่ะ เอานะลงไปแล้วนะ โบกมือหน่อยดิ โบกมือ
กระดาษทรายโคตร เอาตัวนี้มาเล่นดีกว่า